สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พามาดูแตงจ้า นี่จ้าแตงออกดอกแล้ว ยอดเดินดีจ้าเพื่อนๆ ออกดอกแล้วจ้า ผ่านไป7 วัน โหนี่สูงได้ใจจริงๆ สูงได้ใจจริงๆเพื่อนๆ นี่จ้ะจะสุดค้างอยู่แล้วนี่ ออกดอกสีเหลืองสวยงามจ้าเพื่อนๆ นี่จ้ะ ภาพเก่าจ้าเพื่อนๆ แต่อัปเดตให้ดู ความคืบหน้าของเขา นี่จ้ะ ออกดอกละ ยอดเดินดี ไม่รู้จะเกาะทางไหนเลย นี่ก็ลดได้จ่ายเพิ่มรายได้จ้าเพื่อนๆ จะ5 โมงแล้วแดดยังร้อนอยู่เลย นี่จ้ะ สวยงามเหมือนเดิม อันนี้แตง นี่จ้ะ เราไม่ได้ปลูกแตงโมนะ แต่แตงโมมันขึ้นมาต้นหนึ่งนี่ มันมาได้ไงไม่รู้ จ้ะรอดูผลผลิตมันดีกว่า ว่ามันจะได้ลูกไหม ลูกหลงจ้ะเพื่อนๆ ถั่วยังอยู่เหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะถั่ว